ขอเพลงเลยค่ะ
ตั้งแต่เกิดเราจะมีโอกาสกี่ครั้ง ที่ได้เจอคนที่เราชอบตัวเขาจนหมดหัวใจ ได้รู้จักความเจ็บปวดบางอย่างที่ล้นภายใน อาจจะเจอเพียงครั้งเดียวก่อนสุดท้ายหายไป เรื่องแบบเธอกับแผ่นหลัง อยากเรียกเธอให้เธอหัน แต่ในใจไม่กล้าพอทำยังไง Onegai Valentine ขอโอกาสอีกครั้งคนดีให้วินาทีที่คืนบันไดไปชมรมรู้ไหมฉันรอเธออยู่ และวันนี้เป็นวันพิเศษ จะบอกรักให้ได้คนอื่นบอกตัวเองอยู่เบาๆทำกับผู้คนมากมาย Onegai Valentine ชอบก็แต่เก็บไว้ให้เธอเรื่องคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ว่าตัวฉันต้องการให้เธอคนดี จะส่งถึงมือของเธอมาฉันคาดไว้คือความหวังเดียวในวันวาเลนไทน์ ช่วงเวลาในปีเดียวที่จะผ่านมา ที่คนหนึ่งมีความกล้าพอจากเคยกลัวมาแสนนาน ว่ากันมาพยายามก็จะได้สมใจ พูดอย่างเดียวมันง่ายได้ ไม่มีวันเข้าใจ ยิ่งมองเห็นว่าเธอได้รับช็อกโกแลตจากใครหลากหลาย อยู่ไกลๆอดไม่ได้เธอหวั่นไหว Onegai Valentine มอบพลังให้รักฉันทีถึงที่สุดเธอไม่เอา ไม่เป็นไรเพราะฉันได้ทำเต็มที่จะบอกรักถึงแม้เป็นไง ก็พอรู้ว่าในหัวใจ มีความรักที่ล้นเก็บไว้อยู่ภายในมากมาย Onegai Valentine ฉันจะจดจำไว้ในใจว่าวันหนึ่งได้ชอบเธอไป ชอบขนาดที่ฉันลืมเธอหายใจ อยากให้รักทิ่มแทง ฉันอยู่นานแค่ไหนเจ็บปวดเพื่อคิดถึงในวันที่ผ่านมา ไม่ผิดเลยที่รักเพียงฝ่ายเดียวจะโยนทิ้งมันไปเพื่ออะไร เมื่อรักเธอทั้งโลกนี้ให้หมุนไป ขอเสียงหน่อย โอ้ในการมาเล่นจริงขอโอกาสอีกครั้งคนดีในวินาทีที่คืนบันได ไปชมรมรู้ไหมฉันรอเธออยู่แต่วันนี้เป็นวันพิเศษจะบอกรักให้ได้ขออยู่บอกตัวเองอยู่เบาๆท่ามกลางผู้คนมากมาย โอ้ในการมาเล่นจริงชอบเธอแหละเก็บไว้ให้เธอเรื่องคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ว่าตัวฉันต้องการให้เธอคนดีจะส่งถึงมือตอนเธอผ่านฉันคาดไว้วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันวาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันวาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันโชคดี
บูมบูมบูมก่อนได้ปะ
เรียกว่าอย่างนี้เลยเหรอ มาทุกคน ทุกคนทำได้
เฮ้ยเฮ้ยขอบูม
ขอบูมก่อน
ขอบูมมาจาเล่บูมทีหนึ่งดิตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ได้
บูมหมอบูม
มา
บูมคนเดียว
ได้ทุกคนมาบูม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 
มามามา
บูมมาบูม
มามา
ต้องแบบพูดแบบรอดเราต้องรอดไปด้วยกัน
พูดแบบโชนิจิด้วยไหม
พวกเรา ทำไมเลือกเพลงนี้คะ
โอ้โห หนูบอกไปเพลงแรก ที่แรกจะร้องเพลง อาโอโซละ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นแถมให้ปันดีกว่า พี่ปันคิดว่าเต้นวาเลนไทน์ไหวไหม พี่ได้อยากเต้นเหรอคะ สักพัก
เสียง
ดำเนินเรียบร้อยเลย
ปันน่ะอยากเต้น
อีกทีคือมีบล็อกมาแล้ว
แต่ว่า
ภายในวันเดียวนั้น ปกติพี่นึกว่าต้องรอเป็นสัปดาห์ ไม่ วันเดียวเลย
ได้เลย
ได้เลย
คิดดูขนาดนี้ได้ในวันเดียว ถ้าเกิดมันได้สัปดาห์หลังจากนั้น เราจะทำยังไง
นี่ขนาดได้วันแรก เราซ้อมเพลงนี้บ่อยที่สุดเลยนะคะทุกคน
และเราเกือบไม่ได้เต้นเพลงนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไม่ผ่าน
ใช่ ไม่ผ่านจากชิไฮนินจาก CGM48 นะ
จากพี่ลีนะ เช็ค
พี่ลินาโหดมาก
จนล่าสุดก็ยังเกือบไม่ผ่านแต่ก็แบบ ผ่านก็ได้นะ
ผ่านแล้ว
เย้ กามา